กองทัพรัสเซียได้ใช้บอลลิสติกมิสไซล์รวมทั้งครูซมิสไซล์และโดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตียูเครนหลายพื้นที่ จากการที่กองทัพรัสเซียโจมตีเมืองคริฟยีริกเมื่อวานนี้ 5 เมษายน 2025 การโจมตีดังกล่าวส่งผลให้มีประชาชนชาวยูเครนเสียชีวิต 9 ราย ได้รับบาดเจ็บ 75 คน ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล 37 คน ในจำนวนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ 37 คนนั้น มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส 19 คน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ 5 เมษายน 2025 กองทัพรัสเซียโจมตีเข้าใส่เมืองคริฟเยรี ประเทศยูเครน เป็นการโจมตีเข้าใส่พื้นที่อาคารที่พักอาศัย และโจมตีเข้าใส่พื้นที่สนามเด็กเล่นในคริฟเยรี การโจมตีเข้าใส่ในพื้นที่สนามเด็กเล่นในคริฟเยรีนั้น ส่งผลให้มีเด็กๆชาวยูเครนเสียชีวิตจำนวน 9 คน ตามรายชื่อที่แหล่งข่าวของยูเครนได้นำเสนอ มีทิโมเฟอายุ 3 ขวบ ราดิสลาฟอายุ 7 ขวบ อารีนาอายุ 7 ขวบ เฮอร์แมนอายุ 9 ขวบ มิกิต้าอายุ 15 อาลีนาอายุ 15 ดานิโลอายุ 15 คอสเตียนตินอายุ 16 และนิกิต้าอายุ 17 นั่นเป็นเด็กชาวยูเครนที่เสียชีวิตจากการที่กองทัพรัสเซียโจมตีเข้าใส่คริฟเยรีประเทศยูเครนเมื่อวานนี้ครับ ทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนได้ออกมาแถลงการว่า พันธมิตรของยูเครนรู้หมดว่ากองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีเข้าใส่ยูเครน โจมตีจากจุดไหนและโจมตีไปที่ใด เซเลนสกี้ได้บอกว่าการโจมตีของรัสเซียในวันนี้ ที่เป็นการยิงโจมตีออกมาจากทะเลดำพันธมิตรของยูเครนรู้หมดว่าเป็นเรือลำใดและโจมตีออกมาจากส่วนไหนของทะเล เซเลนสกี้ได้บอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่รัสเซียบิดพริ้วทางการทูตว่าทำไมรัสเซียจึงไม่ตกลงหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข รัสเซียต้องการรักษาความสามารถในการโจมตีจากทะเลไปที่เมืองของยูเครน และโจมตีเข้าใส่ท่าเรือของยูเครน เซเลนสกี้ได้บอกว่าการหยุดยิงในทะเลนั้นไม่ได้หมายความถึงเพียงแค่การเดินเรืออย่างเสรี และการขนส่งอาหารทางทะเลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความมั่นคงทั่วไป และแนวทางสันติภาพด้วย ปูตินไม่ได้ต้องการที่จะยุติสงคราม ปูตินกำลังมองหาวิธีที่จะรักษาขีดความสามารถในการเริ่มสงครามได้ทุกเมื่อด้วยกำลังที่มีมากขึ้น คำกล่าวของโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนทำให้มองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนขึ้นว่า ในระหว่างที่กองทัพรัสเซียได้เปิดปฏิบัติการใช้ ballistic missile ใช้ cruise missile โจมตีเข้าใส่ยูเครน จากพื้นที่ทะเลดำเข้าไปยังยูเครนนั้น พันธมิตรของยูเครนเองก็ทราบดีว่าเรือของกองทัพรัสเซียลำไหน ที่ได้เปิดฉากโจมตีเข้าใส่ยูเครน และรู้ด้วยว่าเรือของกองทัพรัสเซียเหล่านั้น จอดอยู่ตรงไหน และยิงโจมตีเข้าไปที่ใดในยูเครน การโจมตีเหล่านี้อยู่ในสายตาพันธมิตรของยูเครน พันธมิตรของยูเครนมีอุปกรณ์เรดาร์ระบบตรวจจับความเคลื่อนไหวทางทะเล รวมทั้งการตรวจจับความเคลื่อนไหวของกองทัพรัสเซีย สามารถระบุตำแหน่งและรู้ที่ตั้งอย่างชัดเจนว่าเรือของกองทัพรัสเซียจอดอยู่ตรงไหน และมีการยิงโจมตีเข้าใส่ยูเครนเวลาไหน โจมตีเป็นทิศทางใด และเรือลำไหนทำการโจมตี เมื่อสิ่งนี้อยู่ในสายตาพันธมิตรของยูเครน ก็อาจจะทำให้พันธมิตรของยูเครนได้มองเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า ปูตินไม่ได้ต้องการสร้างสันติภาพ และปูตินไม่ได้ต้องการที่จะยุติสงคราม แต่ว่าปูตินต้องการที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับการรบของรัสเซีย และจะมีการเสริมกำลังมากขึ้น นั่นก็เป็นการจับตาดูความเคลื่อนไหวของกองทัพรัสเซียครับท่ามกลาง การเจรจายุติสงครามโดยมีสหรัฐอเมริกาเป็นคนกลางในการเจรจา แต่ว่าการเจรจาก็ไม่ได้มีความราบรื่นครับ เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมา ปูตินดูเหมือนว่าไม่สนใจที่จะเข้ามาสู่การเจรจายุติสงครามแบบไม่มีเงื่อนไข ปูตินสร้างเงื่อนไขอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการบอกกับสหรัฐอเมริกาว่า รัสเซียจะเจรจาถ้าสหรัฐอเมริกาได้ยกเลิกการคว่ำบาตรต่อรัสเซีย นั่นก็เป็นสิ่งที่ฝ่ายรัสเซียได้ยื่นข้อเสนอไปยังสหรัฐอเมริกาครับ เรื่องประเด็นที่สำคัญคือรัสเซียขอให้สหรัฐยกเลิกการคว่ำบาตรต่อรัสเซีย เวลานี้กองทัพรัสเซียยังคงเปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่เขตที่พักอาศัยใส่ตามบ้านเมือง โดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆของยูเครน เช่นเคียฟ ดนิปรอ และคริฟเยรี รวมทั้งคาคิฟด้วย ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเกินระหว่างวันที่ 5 และ 6 เมษายน 2025 กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่รวมทั้งครูซมิสไซล์รุ่นต่างๆ เข้าทำการโจมตียูเครน หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครน กองทัพอากาศของยูเครน รวมทั้งหน่วยต่อต้านอากาศยานเคลื่อนที่ สามารถยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่รุ่นซาเฮดไว้ได้จำนวน 40 ลำ มิสไซล์รุ่น X-101 และ X-555SM ถูกสกัดกั้นไว้ได้จำนวน 6 ลูก มิสไซล์ชนิดคาลิเบอร์ถูกสกัดกั้นไว้ได้จำนวน 6 ลูก และมิสไซล์รุ่น Iskander M ถูกสกัดกั้นไว้ได้จำนวน 16 ลูก การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 จนถึงเช้าวันนี้ 6 เมษายน ปี 2025 ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่าฝ่ายกองทัพรัสเซียได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า 923,670 นาย เสียกำลังพลเพิ่ม 1,330 นายเมื่อวานนี้ เป็นตัวเลขที่ระบุว่ามีทหารที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากตัวเลขนี้ครับ ต่อไปครับ รถถังถูกทำลาย 1,554 คัน ถูกทำลายเพิ่ม 13 คัน รถเกราะถูกทำลาย 21,972 คัน ถูกทำลายเพิ่ม 20 คัน ปืนใหญ่ถูกทำลาย 25,786 กระบอก ถูกทำลายเพิ่ม 56 กระบอก เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง MLRS ถูกทำลาย 1,354 ระบบป้องกันภัยทางอากาศถูกทำลาย 1,124 เครื่องบินรบรุ่นต่างๆถูกทำลาย 370 ลำ เฮลิคอปเตอร์รุ่นต่างๆถูกทำลาย 335 ลำ โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลาย 31,846 ลำ ถูกทำลายเพิ่ม 68 ลำ ครูซมิสไซล์ถูกทำลาย 3,130 เรือรบถูกทำลาย 28 ลำ เรือดำน้ำถูกทำลาย 1 ลำ รถบรรทุกน้ำมันถูกทำลาย 43,050 คัน ถูกทำลายเพิ่ม 96 คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลาย 3,789 ถูกทำลายเพิ่ม 1 ตัวเลขอาจจะสูงกว่าที่รายงาน การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ